สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เสียงแจ๋วๆ ยายลินมาอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องแล็บยายลินอินดี้นะคะพี่น้อง มาเล่นเฮียนน้อย ยายลินสิพาเฮ็ดเวียก ยายลินได้ผักกะแยงมาพี่น้อง งามงาม อ่อนเอเล่ ใส่แกงอ่อมเนาะค่ะเนาะ อ่อมกบอ่อมหยังก็ว่าไป ยายลินตัดไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ถ้าชำ ให้เขาออกรากแล้วสิได้ปลูก ยายลินเฮ็ดอีหยังบ่ติ ต้นพริกเพาะไว้พี่น้องเอ้ย เพลี้ยลงนาง ยายลินก็เลยสิมาเอาเพลี้ยออกจากลูกจากเต้าค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้อง <laughs> ยายลินหัวตะเลิกงานมาฮอดบ้านค่ะ อากาศบ่ค่อยดี หนาวพี่น้อง ค่ะ ยายลินหุงข้าวถิ่มไว้ รอหม้อข้าวดีด ยายลินก็เลยสิมาซาวเวียกหม่องนี้จักหน่อยก่อน ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวไปหาเฮ็ดแนวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง การที่เฮาสิเพาะบักพริก บักเขืออยู่ต่างประเทศนี่ยากยากเด้พี่น้อง ยาก สั่วสิได้เป็นต้นเป็นตอมาปลูกมาเป็นหน่วยนั่นน่ะ ยายลินสิต้องใส่ขวดพลาสติกน้ำเปล่าตัดครึ่งหนึ่งค่ะ เอามาครอบไว้แบบนี้ เพื่อที่สิรักษาความอุ่นนะคะ รักษาความอุ่นแล้วต้นกล้าเฮาสิใหญ่กว่าทิ้งไว้ตามยถากรรม อันนี้ก็ส่ำว่าทิ้งไว้ตามยถากรรมล่ะค่ะ ยายลินเฮ็ดจั่งซี้ซุปี ก็คือต้นใดแข็งแรงรอดตายก็จั่งค่อยได้ปลูกค่ะ ปลูกความสุขเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮ็ดไปก็คลายเครียดไปอยู่เด้พี่น้องค่ะ บัดยามเขาใหญ่จักหน่อย เฮาก็สิมาเปิดเบิ่ง เพราะว่าต้นกล้าพริกน้อยๆแบบนี้ เพลี้ยเขียวลงค่ะพี่น้อง มันดูดกินน้ำเลี้ยงนำต้นพริก ใบพริก ใบพริกอ่อนน่ะ มันสิเฮ็ดให้ต้นพริกเฮาน่ะแคระแกรน แล้วก็ใหญ่ช้าค่ะ ยายลินสิต้องมาคอยดูแลประคบประหงมเขาแบบนี้ล่ะ วิธีที่สิเอาเพลี้ยเขียว เพลี้ยกระโดดเฮาออกจากต้นกล้าอ่อนนี่ ค่อนข้างสิยากพี่น้อง ต้องพิถีพิถัน คือกันกับเฮาเลี้ยงลูกอ่อนนั่นล่ะพี่น้อง ประคบประหงม เฮ็ดแฮงก็บ่ได้ ต้นเขาช้ำเขาหยัง ช้ำมือเฉามือก็ตายไป ยายลินก็เลยสิใช้คัตเติ้ลบัดค่ะ คัตเติ้ลบัดจุ่มกับน้ำแล้วก็สิใส่แว่นตาก่อน <laughs> คันซั้นเหลียวบ่เห็นโตเพลี้ย เวลาพิมพ์ข้อความตอบพี่ตอบน้อง คันยายลินบ่ได้ใส่แว่นตา ยายลินอันพิมพ์บ่ได้เด้ ยายลินบ่เห็น บ่เห็นหุงค่ะ เว้าซื่อๆ สายตายายลินบ่ดี นี่ค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเห็นหรือบ่ ก็สิเห็นเพลี้ย ตัวเขียวๆ ค่ะ เห็นบ่ บ่รู้ว่าสิใส่จั่งใดจั่งสิเห็นค่ะ สิเป็นเพลี้ยตัวเขียวๆ เฮาก็จิ้มออกค่ะพี่น้อง จิ้มออกจากต้นกล้าต้นบักพริกเฮา พอเฮาเอาอันเพลี้ยเขียวๆ ออกจากต้นบักพริกแล้วนี่ ต้นกล้าเฮาก็สิฟ้าวใหญ่เด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่มีอันเพลี้ยอ่อนมาดูดกินน้ำเลี้ยงกับมันใบบักพริกค่ะ ยายลินสิต้องเลิกงานมาแล้วสิต้องมาเช็คกระถางบักพริกแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเด้อพี่น้องค่ะ เป็นหยังห้องแล็บห้องครัวยายลินคือฮก โต๊ะกับข้าวนี่ครึ่งหนึ่งเอาไว้ถ้าวางกับข้าวกิน อีกครึ่งหนึ่งนี่สิเป็นเพาะกล้าพริกกล้าผักต่างๆ ค่ะ เพราะว่ายายลินบ่มีพื้นที่ ยายลินก็ต้องวางไว้เทิงโต๊ะกับข้าว แล้วก็ให้มันใกล้หน้าต่าง เพราะว่าเวลาแดดออก แสงสิเข้าทางหน้าต่างฝั่งนี้ แล้วต้นกล้าเฮาเนี่ย เวลาเขาถืกแสง เขาสิโตไวค่ะพี่น้องค่ะ โตช่วยก็คือแสงเนาะค่ะเนาะ กระถางนี่บ่ค่อยมีเพลี้ยปานใด เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ ยายลินบ่ได้เฮ็ดงาน ยายลินก็สิมานั่งแยกต้นกล้าอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเช็คเบิ่งสภาพลูกเต้าซะก่อน เขาโอเคบ่ เอาลงไป วางไว้นี่ อันนี้ก็จักแม่นต้นอีหยัง เพาะแล้วยายลินก็ลืมพี่น้อง อันบ่ได้เขียนป้ายไว้ ซั่วหลาย เอา บ่อยากยังก็ตายทันตั๋ว จักสิว่าจั่งใด เพียรยากพะโล้ ส่วนอันนี้สิเป็นต้นผักอีตู่พี่น้อง สิอยู่ในกระปุกนี่ค่ะ ยายลินยังเอาอันพลาสติกคลึงฟิล์มใส่ไว้อยู่ แล้วก็เอามาวางไว้หม่องนี้ เพราะว่าเขาสิได้ถืกแสงแดดค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ ปานคอนโดเด้ อันห้องแล็บยายลินน่ะ เป็นทั้งห้องแล็บเพาะต้นกล้า เป็นทั้งห้องสตูดิโออัดวิดีโอ อัดคลิป มาเว้าสู่อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนฟัง <laughs> เป็นหมดซุอย่าง หม่องต้อนรับหมู่มากินข้าวก็อยู่หม่องนี้ล่ะ นี่เห็นบ่ ต้นใดที่เขาบ่แข็งแรงเขาก็ตายหนีจากเฮา จ่งไว้ก็สิเป็นเพลี้ย เอาออก อันนี้ก็เป็นเพลี้ยเด้เนี่ยพี่น้อง คือสูนแท้บัดทีนี้ เอา พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ก็เครียดแท้เนาะเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อมื้อนี้ หลายศพอยู่ เอ้ย เครียดเด้ มันแฮงเพียรยากก็แฮงแต่มากินของกันเนาะ เนาะ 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 ซั่วสิได้ปลูกเป็นมะระให้ มันบ่ได้ง่ายๆ เด้อ ก็มาหากินของกันเนาะเฮ้ย อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่ผู้เดียว ชีวิตโสดๆ อยู่จั่งซี้ล่ะ ยากเบิดมื้อ ยุ่งเบิดมื้อ เขาเจ้าถามว่าเป็นโสดโดนปานนี้บ่เหงาติพะนะ สิเอาเวลาใดไปเหงา ยากคือจั่งอันหัวเหียดนี่ สิไปเหงาได้จั่งใด เวียกล้นมือ มีม อันนี้ก็พอ อันนี้พี่น้อง อันนี้มันหยังคือเป็นจั่งซี้ เอ้า บ่อยากยังก็ตาย พี่น้องเป็นจั่งใด ม่วนบ่น้อ เล่นสงกรานต์ ได้รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ยายลินก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ อวยพรนั่นให้พี่ให้น้องให้สู่ผู้สู่คนผ่านทางช่องยูทูบนี่ล่ะค่ะ บ่มีโอกาสได้สรงน้ำผู้เฒ่า สรงน้ำพ่อน้ำแม่เฮาดอก ก็ได้ตั้งแต่ยินดี ได้ตั้งแต่เบิ่งอันผ่านช่องยูทูบที่อ้ายน้องเพิ่นลงให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะ ก็ชื่นชมยินดีนำเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้เมือบ้านเมือซองหาพ่อหาแม่ โอ้ มีแฮงนำหลาย แม่ยายลินนั่งต้องมองเหลียวซ้ายเหลียวขวาแล้ว จักลูกอยู่ไส หลานอยู่ไส ก็มีแต่น้าบ่าวกับพี่น้องลูกหลานนั่นล่ะ เที่ยวไปสรงน้ำไปส่องเบิ่งให้ พี่น้องอย่าเบื่อยายลินเด้อ <laughs> อยู่นำยายลินไปโดนๆ สำหรับเพื่อนใหม่ คันยายลินไปหาซ้ากะอย่าฟ้าวน้อยใจกันเด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อนั่นยายลินนำหากะบ่ทันบ่พ้อ จนกว่ายายลินสิมาเห็นคอมเมนต์อีกเทื่อหนึ่ง ยายลินจั่งไปเข้าไปเบิ่งว่า โอ้ คนผู้นี้นี่ มาแต่โดนๆ แล้วตั๊วนี่ ยายลินบ่ได้ลืมเด้อค่ะเด้อ ลางเทื่อมันไปบ่ทันค่ะ แต่ว่าพอนำพ้อแล้วกะเป็นหมู่เป็นพวกกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ติดตามกันไป เบิ่งแยงกันไปเนาะ พี่มีเท่านี้ น้องมีเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮักกันผู้ใดสิฮักเฮา ยามเป็นยามตายมาฮู้จักหรือบ่ฮู้จักกะส่วนต่าง เอากันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันคือเก่า ปรารถนาดีต่อกันคือเก่า หยิบถิ่มต้นใดที่มันต้นน้อยๆ มันนานใหญ่ มันอั่งหมู่ ยายลินก็หยิบทิ้ง จ่งไว้แต่ต้นแข็งแรงงามๆ เขาสิได้ใหญ่ไวๆ ฟ้าวใหญ่เด้อสู จักหน่อยก็ว่าสิได้ปลูกเด้ หลายอยู่พี่น้อง เวียกค่ะ จักหน่อยยายลินก็สิไปเอาอันต้นผักกะแยงนี่ ลงไว้ ชำใส่แก้วค่ะพี่น้อง ใส่แก้วน้ำไว้ บ่รู้ว่าสิรอดออกฮากให้ยายลินได้ชำได้ปลูกหรือบ่ดอกนะ บ่ลองก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปลองไปค่ะ เพิ่นออกฮากออกหยังให้เฮาได้ปลูกก็ปลูก บ่ได้ปลูกก็บ่ปลูก อย่าไปตั้งกฎเกณฑ์ให้ยากคักปานนั้น อันนี้ยายลินซื้อมาจากร้านค้าพี่น้อง ยายลินสิเอามาแยกปลูก แล้วก็พอได้เก็บกินค่ะ ปอนด์ 50 พี 40 กว่าบาทค่ะ 40 กว่าบาท บ้านเฮาผักชีป้อมค่ะ ยายลินสิเอามาแยก มื้ออื่นเลิกงานแล้ว ยายลินก็สิมานั่งแยกต้นกล้าอ่อน นั่นล่ะ ค่ะ จั่งใดก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ ยายลินก็สิพยายามเข้าไปหาพี่หาน้องทั้งเก่าทั้งใหม่สู่ผู้สู่คนล่ะค่ะ ยายลินเฮ็ดงานอีกมื้อเดียวยายลินก็สิหยุดยาวเป็น 2 อาทิตย์ค่ะ ยายลินก็สิมีเวลาเต็มที่ ได้เบิ่งพี่เบิ่งน้องให้กำลังใจกันไปโดนๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ หากเทื่อว่าผิดพลาดประการใด ไปหาบ่ทันหรือว่าอันใดก็แล้วแต่ ยายลินกราบขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เฮาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังมีเรื่องราวดีๆ หลายอย่างหลายแนวสิมาแบ่งมาปันให้อ้ายน้องสู่ผู้สู่คนได้ฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เป็นความรู้กันไปค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ